กศน.ตำบลเชิงชุม ตั้งอยู่ที่บ้านเชิงชุมหมู่หนึ่ง ตำบลเชิงชุม อำเภอพรรณานิคม จังหวัดสกลนคร ภายใต้การบริหารงานของนายมงคลแก้วดี ผู้อำนวยการกศน.อำเภอพรรณานิคม รางวัลแห่งเกียรติยศ ครูกศน.ตำบล นางพัชราภาผ่านสุวรรณ ได้รับรางวัลผู้ประกอบวิชาชีพทางการศึกษาดีเด่น สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดสกลนคร ได้รับรางวัลการคัดเลือกกศน.ดีเด่น การขับเคลื่อนกศน.สู่กศน.ว้าว ด้านที่ห้า Good Innovation ได้รับรางวัลครูกศน.ตำบลดีเด่น ด้านแผนการสอน และการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนระดับจังหวัด ผลการดำเนินงาน ด้านที่หนึ่ง Good Teacher ด้านวิชาการ กศน.ตำบลเชิงชุม มีการบริหารจัดการในด้านวิชาการที่มีคุณภาพ ในภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กศน.ตำบลเชิงชุม มีจำนวนนักศึกษารวมจำนวน ห้าสิบสาม คน มีผู้เรียนร้อยละร้อยเข้าร่วมกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ยี่สิบ ชั่วโมงขึ้นไป มีจำนวนนักศึกษาเข้าทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ เอ็น เน็ต จำนวน สิบเอ็ด คน เข้าสอบ เก้า คน คิดเป็นร้อยละ แปดสิบเอ็ดจุดแปดหนึ่ง มีนักศึกษาจบหลักสูตร การศึกษาขั้นพื้นฐาน สี่ ภาคเรียน จำนวน เก้า คน จบหลักสูตร เก้า คน คิดเป็นร้อยละร้อย จำนวนนักศึกษาเข้าสอบวัดผลสัมฤทธิ์ปลายภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จำนวน สี่สิบสาม คน คิดเป็นร้อยละ แปดสิบเอ็ดจุดหนึ่งสาม ด้านคุณธรรม บุคลากรครูกศน.ตำบลเชิงชุม มีการปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีในด้านคุณธรรม จริยธรรม ในการดำรงชีวิตอย่างเหมาะสม มีความรับผิดชอบ มีวินัย และมีความรักศรัทธาในวิชาชีพ ด้านความคิดสร้างสรรค์และความรู้ความสามารถ กศน.ตำบลเชิงชุม มีบุคลากรครูที่มีทักษะ เทคนิค การจัดการเรียนการสอนที่ครอบคลุมตามความต้องการของผู้เรียนอย่างเป็นระบบ โดยนำเทคโนโลยีเข้ามาใช้ในการจัดกิจกรรม เพื่อให้เกิดกระบวนการเรียนรู้ที่หลากหลาย มีความเหมาะสม ทันสมัย และมีประสิทธิภาพในการให้บริการ ด้านที่สอง Good Place Best Check In กศน.ตำบลเชิงชุม มีสภาพแวดล้อมทางกายภาพของกศน.ตำบล ที่เอื้อต่อการเรียนรู้ อาคารมีความมั่นคงเป็นสัดส่วน ปลอดภัย สะดุดตา เอื้ออำนวยต่อการเรียนการสอน ให้ดำเนินไปอย่างมีประสิทธิภาพ ผู้ใช้บริการ เกิดความรู้สึกเป็นมิตร ปลอดภัย มีชีวิตชีวา และมีความสุขในการเข้าใช้บริการ มีการแสดงข้อมูลสารสนเทศ มีสิ่งอำนวยความสะดวกที่หลากหลาย ที่เอื้อต่อการเรียนรู้ อีกทั้งยังเป็นสถานที่ที่ใช้ประโยชน์จากเทคโนโลยี อินเทอร์เน็ต Wi-Fi ที่ส่งผลต่อการเรียนรู้ของผู้เรียนและผู้เข้ารับบริการ ด้านที่สาม Good Activity กศน.ตำบลเชิงชุม มีการจัดกิจกรรมการศึกษาขั้นพื้นฐาน การศึกษาต่อเนื่อง และการศึกษาตามอัธยาศัย ที่มีผลเชิงประจักษ์โดดเด่น และมีการปฏิบัติที่ดี รวมทั้งมีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่ใช้เทคโนโลยีเข้ามามีบทบาทในการจัดกิจกรรม เพื่อให้เกิดกระบวนการเรียนรู้ที่หลากหลาย มีความเหมาะสม มีความทันสมัย และมีประสิทธิภาพในการให้บริการทั้ง onsite on air ออนไลน์ on demand และ on hand มีการใช้ห้องเรียนออนไลน์ Google Classroom ClassStart มีการจัดทำสื่อ ที เค พี คลังความรู้ชุมชน ในรูปแบบออนไลน์ มีแพลตฟอร์ม e-learning มีการบูรณาการนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ด้านที่ สี่ Good Partnership โดยกศน.ตำบลเชิงชุม ได้รับการสนับสนุนงบประมาณ ในการก่อสร้างอาคารกศน.ตำบล เพื่อใช้ในการจัดการศึกษานอกระบบ ทำกิจกรรม ร่วมกันขับเคลื่อนการศึกษา เพื่อให้ชุมชนสามารถเข้าถึงการศึกษาได้อย่างทั่วถึง ซึ่งแม้แต่บวร บ้าน วัด โรงเรียน ซึ่งมีความเต็มใจ ตั้งใจ และพร้อมที่จะให้ความร่วมมือ ช่วยเหลือสนับสนุน ด้านที่ ห้า Good Innovation กศน.ตำบลเชิงชุม มีการนำเทคโนโลยีนวัตกรรมมาประยุกต์ใช้ในรูปแบบ Hybrid Learning E-Learning มีการนำนวัตกรรมที่เกิดจากการทดลอง พัฒนา และต่อยอดเทคโนโลยี มาใช้ในการจัดการเรียนรู้ในรูปแบบพรรณาโมเดล เพื่อให้ผู้เรียนได้ฝึกปฏิบัติ เรียนรู้ ผ่านแอปพลิเคชัน สามารถกระตุ้นผู้เรียน ให้เกิดการเรียนรู้ได้เป็นอย่างดี เกิดการพัฒนากระบวนการเรียนรู้ที่มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญในการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนให้สูงขึ้น